สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องheisjames นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่กำลังจะถึงสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ซึ่งสัปดาห์หน้านะครับ เราเป็นเจ้ามือเนาะหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ภาษาไทย ภาษาไทยก็เป็นเจ้ามือ
เจ้ามือเหรอ
เจ้าภาพเหรอเจ้าภาพที่ทำแบบนี้ป่ะ
อันนั้นคาบ
เมื่อกี้เอ็กซ์บอกว่าเจ้าภาพที่ทำแบบนี้หรือเปล่า
เจ้าภาพมันคืออันที่อะไรอะ มาบ
อันนั้นมาบตาเยี่ยมอนมาพูดจ้าว่า
ว่ามันจะเป็นแบบนี้
อะไร ลาบ อะไร ราบ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะภาษาไทยกับสังคมก็เป็นเจ้าภาพ ภาษาไทยเจมก็ได้เป็นชาละวันสังคมก็ดูสาวพิมพ์เขาเป็น พิมพ์เธอเป็นคนชาติเลยนะ
เป็น
ชาติ
<laughs> มิสแล้ว
ตอนแรกเขาได้เป็นคนสิงคโปร์ใส่ชุดไม่ได้
อ่า <laughs> ชุดมันใหญ่เกินใช่ไหม
ชุดใหญ่เกินก็เลยได้มาเป็นลาวแทน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีการแข่งทรายโชว์แข่งตอบคำถามเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าทรายโชว์ของเราจะเป็นเรื่องยังไงคำถามจะเป็นยังไงโอเคครับ พิมพ์ชวนไปไหน
ไปห้องสารค่ะ เราจะไปดูสารเคมีที่จะมาทำ
อ๋อนึกว่าจะไปดูพ่อปู่แม่ย่าพวงมาลัยอะไรมาใส่สาร
อันนั้นลำใหญ่
ลำไยคืออย่าง
เออ ลำใหญ่เอา
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับลำไย ก็คือทรายโชว์ของเราเนี่ยมันจะมีบุ้มบุ้มบัมบัม เราก็เลยจะใช้สารเคมีในการแบบ
บึ้มบึ้มบัมบัม
ก็คือจะ
บุ้มบุ้มบัมบัมอย่างเงี้ย
ก็คือจะแทงลูกโป่งใช่ไหม
ก็เลยจะแทงลูกโป่งเหรอไม่ใช่เอาก็จะเอาลูกสารเคมีมาเนี้ยเป็นแบบระเบิดสีปุ้มเด็กมอต้นเห็นก็แบบว้าววิทยาศาสตร์นี่มันช่างน่าเรียนน่าสนใจ
บุมบัมบุมบัมเหมือนกัน อ๋อ ครับ
อะไรอ่ะ ครูครับทำอะไรครับเหม็นจังครับเผาขยะจ้ะ
ทำการทดลองอยู่ครับ
เผาขยะอยู่
แล้วฉันไปดูในนั้นเขาใช้เป็นสีเทียนก็ไม่ออกเหมือนกันนะ
เอาแล้วเดี๋ยวมันง่ายอ่ะ
ก็ลองไง
แล้วควันมันจะมาหาทำไมเนี่ย
โอกาสจะให้มันมีสีนะครับแต่ว่า
มันไม่มีสี
ควันอาจจะเต็มโรงเรียนไปเลย
ควันมันจะเต็มเมืองกัน เธอจะสูงตึกวิทย์ไม่ได้นะ
เตะควันว่ะ วันนี้วันที่2แล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็ว่างบ้างไหม
ไม่ว่าง
ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีงานที่ต้องทำอยู่นะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำอะไรกันคะเจมส์
อ๋อ <laughs> โยนมาแบบ MC มากเลยอ่ะเราบอกไปต้นคลิปแล้วพิมพ์
อ๋อเหรอ
เราจะมีงานวิทยาศาสตร์เดี๋ยวเจมส์กับพิมพ์เนี่ยจะนั่งตัดซาวเสียงเพราะว่าเอาไว้ให้เด็กแสดงสายโชว์เนาะส่วนพวก
เหมือนเป็นพิธีกรเป็นจ้างมา
อ๋อเหรอ ส่วนม่อนที่เหลือเนี่ยม่อนจะไป ทดลองว่าแลบที่เราเตรียมไว้จะได้หรือเปล่าม่อนทำอะไรม่อน
ม่อนทำอะไรอยู่
กำลังกรอกคะแนนนักเรียนนะครับ
ขอคะแนน
ลอง
นี่นะครับคะแนน
ลองเฉยๆลอง
อาจารย์ถามว่าแฮร์รี่เจ้ามาทำไมหรอ
ใช่ แล้วเจ้าไอ้สไตล์ใช่ไหมใช่แล้วแกเป็นใคร คุณบอกป้า
สวัสดีครับคุณถาปณีครับ
สวัสดีค่ะคุณกิติ
ตอนนี้เรารายงานสถานการณ์อยู่ที่โรงเรียนชื่อดังย่านสันทรายนะครับปึ๊บแล้วก็เปิดตัวแฮร์รี่เลยเนาะ
เออ
นี้เจมก็ตัด sound เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เหลืออัดเสียงเนาะแล้วก็เหลือว่าทดสอบว่าการทดลองต่างๆของเราเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ระหว่างรอเดี๋ยวเจมจะขอตรวจการบ้านรอเนาะ ลายเซ็นนี่จะบอกว่าเซ็นไม่เคยเหมือนกันเลยนะครับ ใครถาม ก็อยากบอก
ใส่ไม่มีสีตอนนี้นะคะมันกำลัง
เราก็จะลองทำให้น้ำกรดของเรากลายเป็นน้ำเปล่าเพื่อหลอกคนดู
ไม่รู้
ลองสิ
กะเอาไงนี่
นั่นไง ว้าว การทดลองต่อมานะฮะเอาเลย ว้าวทำการทดลองต้องระวังนะครับเพราะว่าบิ๊กเกอร์แพงนะเคยทำแตก400กว่าบาท มาอัดเสียงกันนะครับทุกคนเรากำลังจะอัดเสียงสำหรับการแสดงของเรา
จบวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดไข่งามเลิศในปัตภี
ได้อยู่แต่ขอไข่ขอไข่หัวยาวหน่อย
อ๋อไข่หัวยังไงอีกไม่ได้อ่ะ เอาได้ เหนื่อยแล้วนะ
ตอนนี้
เดี๋ยวผมลูกตามคุณละ
สู้เหรอ
ลูกตามคุณละ
อ๋อ หมอกบใช่ไหม
เฮ้ย หมอเขียดใช่ไหม
เฮ้ย หมอปลา
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เรากำลังจะเล่นเกมชาเย็นกันนะครับ แปลกมาก สาวพิมพ์สาวเอ็กเอ้ย สาวพิมพ์หนุ่มเอ็กไม่รู้จักเกมชาเย็น ไปอยู่ที่ไหนมา
ทีละตุ้ม
ชนบุรี
เออ ชื่ออะไรอันนี้จืออย่างเริ่มต้นอ่ะ
พิมพ์
เออ สู้อย่างสู้แล้วกันอย่างเงี้ย
สุราษฎร์ธานี
อันนี้อย่างแก้วหน้า
ดุหยิบดุเท สุรินทร์
หน้าใหญ่ๆของห้องว่ะ
บึง การ กว้าง
เออใช่เวลาเขาอมแล้วเขาต้อง
คาย
อย่างน้องใจ อันนี้มิสแกรน
โบสถ์ก็มีมดประเทศไทย
พะเยา
เป็นคนพะเยา อ๋อเป็นคนพะเยา วันนี้นะครับทางหมวดวิทย์ของเรามีแข่งตอบปัญหากันเนาะแล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันแรกด้วยที่นักเรียนมาครบนะครับ ก็คือไม่สลับกันมาเรียนแล้วเนาะ นักเรียนก็จะเยอะมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเจมส์ก็ไปเข้าแถวไปทำอะไรตามปกติ การแข่งขันเขาทำยังไงกันม่อน สมมติการแข่งขันเขาแข่งยังไง
แข่งอะไรอ่ะ
แข่งขันตอนบ่ายเนี่ย ก็คือทีมแรกก็จะ <laughs> คือตอนนี้ถึงเวลาแข่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีนักเรียนมา เราสองคนก็เลยจะมา
ประชาสัมพันธ์นั่นเอง
ครับ
ประกาศจากครูสาระวิทยาศาสตร์ ขออภัยครูผู้สอนทุกท่าน ขอให้นักเรียนระดับชั้นม.ต้นที่เข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ มาพบกันที่ห้องโสตตอนนี้เลยนะคะ
แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ผู้ชนะทั้งหมดไปแล้ว
ครับ
โอ้ย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม แต่มีสิวอ่ะสิวขึ้น
อ๋อครูดาว
ครูดาวค่ะ
ครูสวยที่สุด
นี่สวยที่สุดใน
ทุกคนสวยที่สุด
ปัตตภี
สวยทุกคนนะครับ
ไม่สวย
นางงามคนละปีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเจมส์ก็จะไปสอนแล้วนะก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมของก่อนนะครับ ก็คือเอกสารเป็นโพยของเรา1อันเนาะเจมส์ใช้ iPad สอนก็ต้องเอา iPad ไปด้วย แล้วก็ ตัวต่อ iPad เข้าโปรเจคเตอร์ เดี๋ยวตอนเราเดินไปสอนพี่ม่อนจะถ่ายให้เรานะครับ ม่อนไม่เคยรู้มาก่อนว่าม่อนจะถ่ายให้ เจมส์ก็สอนอยู่ห้องเดียวนะครับห้องนู้น อุ้ยอย่าให้มันเกิดระเบิด เรียนอะไรกันเนี่ย เรียนอย่างกัน อ๋อของครูอะ
บายบาย
จะได้ ไม่ได้
แมลงนี่ก่อนมันก่อน
วันนี้ครบ18 ปี อันนี้เป็นครูพี่เลี้ยงของวิชาอีกวิชาของครู ร้านสาวครูเสถียรเนี่ยเปิดร้านไอติมน่าไปกินมากครับทุกคน แต่เสียดาย ไอติมนี่ตักมานึกว่าน้ำปั่น
Happy birthday to you Happy birthday to you
ครบ18 ขวบพอดีเลยครับปีนี้
18 ปีนี้
เฮ้ยทำไมแต่ละคนทำไมแบบได้สวยงามกันจังเลย น้ำตาจะไหลนะครับ เห็นผลงานแล้วส่งน้อยกันจริงๆเลย มีกันตั้งหลายคนส่งแค่นี้หรอ 360 รอบต่อนาที เปลี่ยนเป็นวินาทีหารอะไรเอ่ย 60 เท่ากับ 6 มันเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้คือหน้าเมือกมาก เราใช้ energy สูงในการสอนมากๆ เฮ้ย ตรงนี้สว่าง ตอนเวลาว่างนะครับ เราก็จะต้องตรวจการบ้านเด็กๆเนาะ คือวิชาเหรอ
เป็นสายคหกรรม
อ๋อคหกรรมเขาให้ทำแล้วมาขายเหรอ ทุกคนดูนะครับ วิชาคหกรรมจะทำอร่อยไหมนะครับ ครั้งก่อนเจมก็ซื้อ ไข่ห่านไข่หงส์อะไรไปนะ คือที่นี่เขาไม่ได้มีแค่สายวิทย์คณิตเนาะเขามีสายช่างสายคหกรรมอะไรแบบนี้ของขนมกินแล้วนะครับ ความกรอบใช้ได้รสชาติล่ะ เอ้ย <laughs> กินคำใหญ่ไปไม่สุภาพ แต่มันไม่ถึงใจถึงอารมณ์ เหมือนที่ขายกันเลย อุ๊ยทำอร่อยเด้อว่าแบบได้ผ่านนะครับ5/6ผ่านไปเลยรอเล่น ผ่านที่แปลว่าอร่อย กินตามเจมจะอร่อยขึ้นอ่ะพร้อมอาบัก จะฝากคนนี้เก็บบรรยากาศเบื้องหลังการซ้อมให้นะครับ
ได้ครับ
ไปเลยครับ
ติดอะไรอ่ะ ติดที่นี่ เป็นกลิ่นผมของฉัน ฉันไม่ได้สระผมมานานแล้ว
ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นของสมุนไพร ยาพิษที่พ่อมดแม่มดสามารถ
แม่มดเตรียมตัวนะ หัวเราะแรกเนี่ยต้องลง มาละ
ท่านจะทำอันใดให้คำแก้ว
อันนี้มันหัวล้อสองมันมีหัวล้อแรกอ่ะ ทางญาติพี่น้องได้ประกาศหานักสืบเพื่อสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวคำแก้ว
ต่อมา
บ้านเรือคอ
เรือคอเป็นบ้านสีฟ้าสีฟ้าอะไร
สุดท้าย
บ้านเรือครับเป็นบ้านสีเหลือง
เราจะมีหน้าม้าอยู่ตรงนี้ให้เขาลองวัด
ไม่ทำให้ดูเลย
ไม่เพราะมันจะมีเทียนอันหนึ่งที่มันลอยไม่ได้หนึ่งอัน
ไม่แต่ตอนนี้ไม่ลองให้เขายังไม่ผมไม่ได้ทำให้
คือเขาลองเนี้ยแล้วมันลอยก่อน
ไม่ผมไม่ได้ลองเลย
ลองอะไร
ให้เขาเนี่ยก่อน
ให้เขาทำแล้วมันไม่ลอยแล้วมันก็โชว์ลอย
แล้วแบบเนี้ย
มาไหน
อันนี้ไปไหน
ครับวันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่นะครับ ก่อนวันจริงเนาะ ก็ ลองสารทุกอย่าง อะไร อ่ะเรามาดูแม่มดของเราหน่อยดีกว่า จงแนะนำตัวตามบุคลิกและ
สวัสดีค่ะ
เอาตามบุคลิกที่แม่มดสิ
ฮ่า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 ดิฉันแม่มดสาวสุดแซ่บ
อ๋อไอ อ่ะ อย่างก็สมุนแม่มด เราไปดูผีของเราดีกว่าเขาเป็นนางเอกนะจะว่าเขาเป็นผีไม่ได้แนะนำตัวตาม character อ่ะสาว fierce
ชื่อฮะ
สาว fierce ก่อนสาว fierce ตอนแรกก่อน
ชื่อคำแก้วค่ะ
พอตายล่ะ <laughs> นี่เป็น นักข่าวนะครับพี่ม่อนกำลังตั้งใจเตรียมอยู่ตรงนี้นะพี่ม่อน
จุดเทียน
จุดเทียนเวียนวนจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา
คนละเพลงครับปอด
ไอแฮร์รี่พอตเตอร์มาแนะนำตัวแบบแฮร์รี่พอตเตอร์หน่อย
อ๋อผม เดี๋ยวก่อน
<laughs> เอาหมอปลามาแนะนำตัวตาม character หน่อยสิ
ครับนายหมอปลานะครับ
โอ้ยมาเห็นอู้เสียงตามนั้นเลยอะ
ผมแย่
เออ
ผมแย่
แล้วผมแฮร์รี่พอตเตอร์ครับผมจะไปเรียกของ อะไรนะ
คุณไอสไตล์
เฮ้ยเจมส์เราจะเอาเทียนอันไหนให้นักเรียน
อันที่ไม่มีก้นอ่ะ
โอเค
เออ โอมต้องขจายยิบเข้ามาหน่ะโอมอันนี้แบบมีก้นน่ะ
อันนี้เอาอันนี้ให้หน่อย
สวัสดีครับคุณไอสไตล์
อันนี้ช่องheisjames เหรอ
ใช่
อ๋อสวัสดีครับ
ตาม character สิไอสไตล์
โอ้สวัสดีheisjames
<laughs> อ่ะเหลือใครยังไม่ได้สัมภาษณ์ ถามมาหมดแล้ว ฝนตกหนักมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันแสดงจริงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เรามีปัญหาเหมือนฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องมอนเนี่ยไปปักตะไคร้ให้ เดี๋ยวก่อน search ก่อนว่าคนจะปักตะไคร้ได้ต้องเกิดวันหยังส่วนผมเจมส์นี่ไม่ได้เซ็ตนะครับขับรถโต้ลมมามันก็เป็นแบบนี้เลยงงมาก
อันนะคะ
ฮะ
รถบรรทุกใหญ่โต้ลม
อ๋อ รถบรรทุกงั้นผมขอเรียกคุณสั้นๆว่าซาร่าแต่ว่าถ้าตรงนี้นึงก็เป็นซาร่า
กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
นางคำแก้ว เดี๋ยวแกก็จะต้องตายด้วยยาพิษที่ฉันปรุงขึ้นมา <laughs> น่าสงสารจริงๆเลยเชียว น้ำมันกลายเป็นสีชมพูไปแล้ว เราก็ต้องเติมกรดไฮโดรคลอริกลงไปเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นสีใส แล้วมันก็จะไม่รู้ว่าเราเติมยาพิษให้มันกินลงไป แล้วมันก็จะต้องนอนตายอย่างน่าเวทนา
น้องคำแก้วครับน้องคำแก้วครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ ครับขอกล้องนี้ด้วยนะครับ สวยมากครับ ครับสวยมากครับขอบคุณครับ
ถอยออกไปหน่อยครับ ขอเจ้าหน้าที่ทำงานหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณกิตติ
สวัสดีครับคุณถาปณี
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลด พบศพดารานักแสดงชื่อดังนางสาวคำแก้ว แคทริโอนากานิกาหวัง เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุณโรงเรียนชื่อดังย่านสันทราย
และขณะนี้ได้มีนักสืบเข้าร่วมสืบอยู่ทั้งหมดจำนวน 3 คน ซึ่งประกอบไปด้วย นายแฮร์รี่ นายไอน์สไตน์และนายหมอปลา
สวัสดีครับคุณไอน์สไตน์
อ้าวสวัสดีแฮร์รี่ อ้าวแล้วนี่ใครเนี่ย
อ้าวผมแย่นี่พวกคุณไม่รู้จักผมเลยเดี๋ยวผมสามคุณละ
อ๋อ นี่หมอกบ
เฮ้ยหมอเขียด
เฮ้ยหมอปลา
เฮ้ย
ถูกแล้ว
พวกคุณก็มาสืบคดีเหมือนกันเหรอ
ใช่
แล้วพวกคุณมีความสามารถอะไรบ้างล่ะ
พวกคุณรู้จักผมน้อยไปแล้ว ผมเรียนการปรุงยามาจากฮอกวอตส์ โดยผมจะโชว์การปรุงยาเป็นสีตามแต่ละบ้านของผมให้พวกคุณดู ต่อมาบ้านกริฟฟินดอร์เป็นสีแดง
งั้นเดี๋ยวฉันจะจำลองการเกิดภูเขาไฟให้พวกเจ้าดู
ทำได้แค่นี้เองเหรอ ตอนฉัน5 ขวบ ไม่อยากจะพูด ไม่พูดแล้ว ฉันจะมาจุดเทียนลอยน้ำให้เจ้าดู
เดี๋ยวพวกท่านหยุดก่อน ผมได้กลิ่นแปลกๆ มันเป็นกลิ่นของสมุนไพร ยาพิษที่พ่อมดแม่มดสามารถปรุงได้เท่านั้น
แกนั่นแหละแฮร์รี่ แกเป็นคนทำ
ไม่ใช่ เธอนั่นแหละ
งั้นเรามาสู้กัน
งั้นแสดงว่ามันจำเป็นต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้วล่ะ อึอึติด ติด
ติดอะไรอะ
ติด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  เจ้าเป็นอีหยังตาย
ฉันก็แค่ น้ำตาย
ครับทุกคนการแสดงของเราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป EP 3 นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเจมส์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย